สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นงานเด่นแล้วก็เลขนำโชคนะคะของชาวราศีธนูนั่นเองนะคะ แล้วก็คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะส้มใช้หลักวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย นะคะ ควบคู่ไปกับการดูไพ่ยิปซีนะคะ ใครทราบลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยใช้ลัคนาได้เลยค่ะ ใครไม่ทราบนะคะ หรือว่าอยากดูตามราศีส้มก็ปักหมุดวันที่ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ ดูได้เลย ใครอยากจะดูร่วมกันก็ได้ หรือใครอยากจะดูลัคนาหรือราศีอย่างเดียวก็ได้นะคะ เพราะว่า บางทีบางคนอาจจะดูบางอย่างแล้วตรงมากกว่าบางอย่าง หรืออาจจะอยากจะดูร่วมกันก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความสมัครใจได้เลยนะคะ มันขึ้นอยู่กับการสังเกตด้วยนะคะ ในเรื่องของดวงนะคะ ให้สังเกตด้วยตนเองด้วยนะคะ โอเคค่ะ การทำนายครั้งนี้ทำนายให้กับชาวธนูส่วนใหญ่มากๆ บางอย่างอาจจะตรงกับคุณ บางอย่างอาจจะตรงกับชาวธนูท่านอื่นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการดูดวงในภาพกว้าง ดูเพื่อความบันเทิง อย่าซีเรียสมาก ดูเพื่อเป็นการป้องกัน แล้วก็แก้ไขปัญหาดีที่สุดนะคะ ดูเพื่อเป็นการ plan ในเรื่องของงานเงิน แล้วก็การลงทุนดีที่สุดนะคะ ใครต้องการดูดวงแบบรายบุคคลที่แม่นยำมากกว่าเดิม แอด Line ID สอบถามค่าครูมาจองคิวกับส้มก่อนได้นะคะ ชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มด้วยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆ ขอบคุณมากๆจริงสำหรับชาวธนูนะคะ ส้มเชื่อว่าการกดติดตามใหม่ๆเนี่ยมาจากชาวราศีธนูค่อนข้างมากเลยนะคะ เพราะว่าชาวราศีธนูทำให้ยอดวิวส้มขึ้นค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ ตอนนี้ก็ 60,000 ซับแล้วขอบพระคุณจริงๆนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ โอเคค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ การงานชาวธนูนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ งานเงินดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจกับตัวเองนะคะ หรือว่าส่วนตัวหรือว่าทำงานร่วมกับผู้อื่น นะคะ โอเคมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความกังวล นะคะ ความกังวลต่างๆ บางทีไม่อยากจะทำงานร่วมกับผู้อื่น แต่ผู้อื่นก็อยากทำงานร่วมกันกับคุณนะ <laughs> เป็นตัวคุณเองที่ค่อนข้างกังวลเองนะคะ เพื่อนร่วมงานคุณดีหัวหน้าคุณดีมากๆ โอเคมากๆ งานออนไลน์ยิ่งดี นะคะ คุณอาจจะมีความสับสนอะไรบางอย่างนะ ในช่วงเดือนกุมภาอาจจะอยากเลือก อาจจะไม่รู้ว่า จะเลือกงานทางไหนดี นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นงานออนไลน์เนี่ยจะดีมากๆนะคะสำหรับชาวธนูนะคะ โอเค ชาวธนูคะคุณจิตใจดี แต่ว่าบางทีการใช้คำพูดบางอย่าง มันอาจจะทำให้คุณไม่สามารถที่จะไปทำงานขาย หรือว่าการเดินทางประสานงานกับผู้อื่นอาจจะทำได้ไม่ดี นะคะ คุณเหมาะกับการเป็นเจ้านายตัวเองทำงานกับครอบครัว หรือเป็นนักธุรกิจส่วนตัวมากกว่า นะคะ คุณจิตใจดีจริงๆ ยิ่งถ้าได้ทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือบุคคลอื่น ยิ่งดี นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นการประสานงานการขายอะไรต่างๆ ในการใช้เสน่ห์ส่วนตัวในการแบบซึ่งหน้าอย่างเงี้ยกับคนอื่น มันจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ วิธีการก็คือคุณอาจจะต้องเพิ่ม skill ในการที่จะพูดให้มัน <laughs> ถ้าเอาตรงๆอ่ะ ก็คือพูดให้มันแบบประนีประนอมอ่ะ กับผู้อื่นบ้างในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ซึ่งส้มรู้ว่าบางทีอ่ะชาวธนูอ่ะเผลอพูดออกไป นะคะ โดยที่อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวบางทีเผลอพูดตรงจนเกินไป นะคะ ประมาณนี้ ถ้า soft ได้หรือปรับได้ก็ปรับนะคะ ซึ่งมันไม่ได้มีผลอะไรมากหรอก แต่ถ้าปรับได้อะมันจะดีมาก มันจะดีแบบ มันจะดีเป็น2เท่าจากที่ดีอยู่แล้ว นะคะ โอเค งานเด่นค่ะ งานเด่น ในเดือนกุมภาพันธ์ โอเค งานประสานงานไม่ work แน่นอนนะคะ งานประสานงานกับคนอื่นนะคะ ยังทำได้ไม่ work เท่าไหร่นะคะ ต้องไปปรับปรุงในเรื่องของการพูด นะคะ งานที่ไม่ต้องเสี่ยงมากนะคะ งานที่แบบทำร่วมกับคนอื่นก็ไม่ work นะคะ งานที่ทำงานคนเดียวนี่แหละ นะคะ มีงานอะไรอีกนะคะ งานที่จริงๆแล้วเนี่ย งานที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเองเนี่ยนะคะ คุณค่อนข้างมีความกังวลว่ามันจะยั่งยืนหรือเปล่า นะคะ มันอาจจะเป็นงานเด่นของคุณเลย แต่ว่าคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายหรือว่าการลงทุนให้มากๆด้วยนะคะสำหรับชาวธนู นะคะ งานที่เกี่ยวกับจิวเวลรี่นะคะ งานที่เกี่ยวกับของแข็งทั้งหลาย พวก เครื่องประดับ เครื่องประดับงานเหล็ก งานเครื่องยนต์กลไก งานเหล็ก งาน โรงงานเหล็กใหญ่ๆ อุปกรณ์รถยนต์ต่างๆนะคะ เครื่องประดับจิวเวลรี่ที่เป็นธาตุแข็งเนี่ย ธาตุเหล็กเนี่ยนะคะ จะเหมาะกับคุณมาก นะคะ จะเหมาะกับคุณ ประมาณนี้นะคะ โอเค มาดูกันค่ะว่าโชคลาภมาจากทางไหนบ้างนะคะ ชาวธนู โชคลาภของคุณ โชคลาภจริงๆมันไม่ได้มาจากความฝันค่ะ นะ ได้ไพ่เดอะมูนหัวกลับ คุณเชื่อความฝันคุณไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอขยายไพ่ โชคลาภจะมาจากเลขที่บ้าน บางคนชาวธนูอาจจะฝันค่อนข้างเยอะมาก แต่คุณอาจจะเชื่อความฝันคุณไม่ได้นะ ฝันไม่ได้นำมาซึ่งโชคลาภของคุณนะคะ แต่จะเป็นเลขที่บ้านของคุณเลย เลขที่บ้านคุณเลยค่ะ ได้ไพ่ Ten of Cups นะคะ เลขที่บ้านนะ มาจากไหนอีก เลขที่บ้านเกิดเลยอะบ้านคุณพ่อคุณแม่คุณเลยอะบ้านเกิดเลย นะคะ ที่ที่คุณเคยมีความสุข ผู้ชายรูปร่างผิวขาวร่างเล็กนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ชายที่เขียมในเรื่องของการใช้เงิน แล้วก็เป็นคนที่หนักเอาเบาสู้อยากได้เงินมากในช่วงนี้นะคะ ผิวขาวร่างเล็ก เขาจะนำโชคลาภมาให้คุณนะคะ เลขนำโชคค่ะ 10 10ค่ะ 1 กับ 0 นะคะ โชคลาภค่ะ เลข เดือนกุมภาพันธ์ชาวธนู นะคะ ได้ไพ่จัดเมนต์อะ ไพ่จัดเมนต์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ส้มขอขยายไพ่ <coughs> 1 0นะคะ ซึ่งก็เป็น0อีกแหละ แล้วก็เป็นเลข5นะคะ1 0 5 แล้วก็2นะคะ โอเคนะ มาดูบทสรุปนะคะของงานเงินในเดือน กุมภาพันธ์ ของชาวราศีธนูนะคะ รวมถึงสุขภาพด้วยต้องระวังอะไรบ้าง <coughs> เงินส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ไปกับ ครอบครัว ตนเองด้วย นะคะ จะใช้กับตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ นะคะ มันมีรายรับรายจ่ายที่เกี่ยวกับทางด้านสังคมอะนะคะ มีรายจ่ายเกี่ยวกับสังคมงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับคนในครอบครัวค่อนข้างเยอะนะคะ มาดูบทสรุปกันนะ ขอให้คุณพอใจในสิ่งที่คุณมีอยู่นะคะ ชาวราศีธนู ทำไมคุณไม่พอใจค่ะ คุณมีอะไรไม่ดีตรงไหนเกี่ยวกับงานเงิน ส้มว่าชีวิตคุณค่อนข้างโอเคแล้วนะ แต่อาจจะมีบางคนนะคะ ชาวราศีธนู คุณอาจจะหวังอะไรไว้ค่อนข้างเยอะในชีวิตนะคะ หวังมากกว่าที่ควรจะหวัง แล้วกลายเป็นความคาดหวังมากเกินไป มันทำให้คุณ รู้สึกว่าสิ่งที่คุณคาดหวังมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด สิ่งที่คุณต้องการทำไมคุณไม่ได้ สิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการทำไมคุณถึงได้ ขอให้คุณเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณได้มานะคะ 3ถ้วยตรงนี้ อย่าไปเล็ง1ถ้วยนี้มากเกินไปค่ะ คุณต้องเงยหน้าเหนื่อย เห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณได้มาแล้ว และใช้ประโยชน์จากสิ่งที่คุณได้มา ให้มีประโยชน์มากที่สุดจะดีที่สุดนะคะ โอเค King of Cups จริงๆมันดีอยู่แล้วนะคะ ระวังค่ะในเรื่องของอาหารต่างๆที่คุณรับประทานเข้าไป หากมีใครส่งอาหารมาให้คุณ นะคะ อาหารน้ำมาให้ชาวธนูนะคะ คุณต้องระมัดระวังนะ ระมัดระวังเรื่องไขมันด้วยที่อาจจะมีมากนะคะ พวกในเรื่องของคอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันในเรื่องของสุขภาพ ส้มว่าให้ระวังมากๆในเรื่องของอาหารและน้ำนะคะ มันอาจจะเกิดมาจากตัวคุณเองที่ไปกินอาหารและน้ำไม่ถูกสุขลักษณะทำให้เกิดอาการที่เรียกว่า ลำไส้อักเสบหรืออาหารเป็นพิษได้นะคะ ระวังใครให้อาหารใครให้ขนมใครให้น้ำคุณ ระวังให้ดี อย่าไปกิน อย่าไปทาน ช่วงนี้เดือนกุมภา รับมานะคะ รับมาแต่ไม่ต้องกินนะ นะคะ ในเรื่องของงานคุณอยากจะปลีกตัว บางทีทำงานประจำแล้วแหละ แต่ว่า คุณรู้สึกว่าบางทีสุขภาพคุณมันไม่ไหว นะคะ หรือว่าคุณอยากจะปลีกตัวออกมา เพราะว่ามีความรู้สึกว่าไม่ได้อยากทำงานกับคนอื่น อยากเป็นเอกเทศ นะคะ มีคนอยากได้คุณไปทำงานด้วยเยอะมากๆค่ะ แต่คุณอยากเป็นเอกเทศไม่อยากยุ่งกับใคร นะคะ คุณอยากจะไปทำงานในที่ที่คุณอยากจะไปเอง ไม่ใช่งานที่มีคนเสนอคุณมา คุณมีความเป็นปัจเจก เป็นตัวเองค่อนข้างสูงมากนะคะ โอเค แต่ว่าในเรื่องของงานเงินค่อนข้างดีนะคะ เพียงแต่ว่าในเรื่องของการใช้เงินน่ะ มันอาจจะกลับไปฝืด หรือว่าหมุนยากอีก เพราะว่ามันมีเงินเข้ามาหาคุณเยอะ แต่เหมือนกับว่าคุณน่ะ อาจจะจัดการเงินไม่เป็น หรือว่า กลับไปเป็นคนเดิมๆที่ จัดการในเรื่องของการเงินได้ไม่ดีนัก ทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ อย่าตามใจตัวเองมือเติบในเรื่องของการใช้เงินมากเกินไป แล้วทุกอย่างจะดี นะ ไพ่ม่วงค่ะ ไพ่ออราเคิลมีอะไรจะบอก ชาวราศีธนูเป็นวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหา นะคะ สิ่งที่คุณต้องการมันอาจจะยังไม่ได้มาตอนนี้ แต่รู้ไว้นะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลเขากำลังทำให้คุณอยู่ นะคะ เขาไม่ได้นิ่งเฉยหรือว่าเพิกเฉยนะคะ Your desire is within reach นะคะ ทุกอย่างกำลังทำงาน เดี๋ยวมัน จะ พร้อมเพื่อคุณ นะคะ รออีกนิดนึง นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะแบบโอ๊ยรอแล้วทำไมยังไม่มานะคะ รออีกนิดนึง สำคัญค่ะ สิ่งนั้นมันจะมาหาคุณเร็วขึ้น ถ้าคุณตอบคำถามตัวเองได้ว่า จริงๆแล้วคุณต้องการมันหรือเปล่า ตอบคำถามตัวเองให้ได้นะคะ ask for what you want นะคะ ดูว่าคุณจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรกันแน่ชีวิตคุณอะเพราะว่ามันมีความสับสน มันมีความสับสนมาตั้งแต่แรกนะคะ มันเหมือนคุณกำลังจะเลือกงานสองงาน หรือว่าไม่อยากจะปล่อยงานใดงานหนึ่งไป นะคะ แต่ว่าชีวิตคนเราบางทีมันก็อยู่ในช่วงที่มันต้องเลือกนะคะ เนื่องด้วยสุขภาพหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณต้องเลือก เพราะฉะนั้นเลือกทางที่คุณคิดว่ามันจะ balance สมดุลกันทั้งเงิน ความสุขและสุขภาพ เลือกทางนั้นนะคะ ลองตั้งสมมติฐานดูนะ แล้วก็ลองเขียนในกระดาษดูว่าถ้าเลือกทางนี้ จุดสิ้นสุดมันจะเป็นยังไง แล้วถ้าเลือกทางนี้ล่ะ จุดสิ้นสุดมันจะเป็นแบบไหน ข้อดีข้อเสียอะไรมากกว่ากัน หาคำตอบให้ได้ก่อนว่าคุณจะต้องการไปทางไหนนะคะ แล้วจักรวาลจะจัดสรรให้คุณเอง มันจะได้เร็วขึ้นในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ถ้าจะให้คนอื่นมาตัดสินแทนคุณคงเป็นไปไม่ได้ ต้องเป็นตัวคุณเองเท่านั้นนะคะ Your wish is granted นะคะ ทุกอย่างมันดีอยู่แล้วอ่ะ เพียงแต่ว่าให้คุณคิดในเรื่องของสมมติฐานก็อย่างที่บอกนะคะ คุณต้องมั่นใจที่คุณจะก้าวไป ส้มบอกในทุกคลิปในเรื่องของงานเงิน ไม่มีอะไรที่จะได้ไปทุกอย่าง เราอาจจะต้องยอมเสียไปอย่างหนึ่งเพื่อที่จะรักษาหลาย ๆ อย่างในชีวิตไว้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของงานเงินของชาวราศีธนูเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่นเลย ทุกอย่างมันดีมากๆอยู่แล้วนะคะ ก็ลองนำวิธีการป้องกันและแก้ไขของส้มไปใช้ดูนะคะ ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ มีความเจริญก้าวหน้านะคะ ในการทำงานนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยทุกคนเลยก็แล้วกันในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ